เอานะครับหมดหมดหมดนะครับเอาจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาต้องถอยก่อนนะครับ เอาหนึ่ง สอง สาม เอา ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เอา เอา ตั้งฐานไว้ ช่วยช่วยกันให้ เอาไป ไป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  เอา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  เอา ไปหรือไปไป ไปไหม เอาโอเคผ่านนะครับ สุดจัดเหมือนกัน ดูนะแบกเลย อ่าเดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันนะครับตรงนั้นนะครับอ่าเท่าแก่น้อยกำลังรออยู่